นี่มากูยุ่งจริงๆ
สวัสดีครับ นี่นะครับ มีด นี่ หูยัน หูยานครับ ท้องอยู่ครับมีด สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มาดู JCB ซิ่งแต่งมีดหน่อยนะครับ เอาแค่กรีดได้นะพี่นะ
ครับ
ไอ้ที่กรีดไม่ได้ไม่ต้องเอาใช่ไหม
ครับ เมื่อกี้ตอนคุยที่บ้าน บังอยู่ข้างนอกอะ คือมันไม่ใหญ่ ได้ยินเสียงคุยกันข้างนอก
ไม่ได้ยิน
ขอไอ้งู
ตอนอยู่ที่นี่ได้ยิน
เออ ขอไอ้งูมา
โอ้ ไม่ได้ยินเสียงดังจัง
มันกัด มันกัดไปฝั่งโน้น แล้วผมบอกไอ้งู โอ้ หายไปไหนเมื่อกี้เนี่ย ผ่านเจอที่บ้านที่สอง ผมไอ้งูเทิง ไม่เทิงเลย แล้วไอ้งูออกทะเลมันแวะมาตรงนี้ มันบอกว่ากลับไปฝั่งโน้น
อ๋อ ก็กลับผิดทาง
มาเอา
อ๋อ
กัดบ้านไม่ไหว เป็นบ้านไม่ไหวที่ได้เนี่ย ถ้าผมมาวันนั้นนะ
จะกลับทำไมเนาะ กลับไปก็นอนกับไอ้วัน
ยังไง นี่จะระวัง จะไปตัดไม้ เอาวันไหนว่างมันจะได้ไปตัดไม้ให้เกษตรกร ทำงานให้เกษตรกร ใช้แค่ผมบอก โอเคแล้ว เอามาให้บ้าง
อะไรระเบิด เสียงระเบิด
ระเบิด
ถามดูว่ามันจะหยุดเองหรือว่าจะให้พระเจ้าหยุด
แกพูดมันไม่ฟัง
มันไม่ฟังหรอก
มันบอกแกทำมาอยู่กับเรา เด็กอย่างนี้แหละน่ากลัว ไปเธอใหม่ๆ ใช่ไหม
ใช่
ยังไง
ตัดปลากระป๋อง
เฮ้ย เคยมาจากตลาด บางกินได้ไหม
กินได้
ต้องเวลาน้องมาหามา ตัวหนึ่ง 2 โล แค่ 5 โล
โอ้
200 บาท เขาตามเอาออกคนมัน ผมคิดว่าอย่างนี้เป็ดนั่น เขาเอาออกนอกประเทศ ที่เขาขายอยู่ เขาขโมยขายอะไร จะได้ 200 เองใช่ไหม
เป็ดทำที่ไหนอะ
ฮะ
เป็ดที่ไหน
เป็ดอะ ที่ปะดัง
อ๋อ
โรงงานปะดัง
โอ้ แค่ 6 นาทีเอง ใกล้จะเสร็จแล้ว อ้าว หิน
หินก็หัก
งมหาข้างในเลย ในถังนั่นแหละ ไม่รู้ก้อนไหน 113 คนเลย
ผู้ติดตามนะ
คอมเมนต์ก็เพิ่มขึ้น หินเนียนนี่กินดีจังนะ โอ้ กินดีจังหินนี่ ไม่คมไม่หล่นเลย นี่ ตามไปกรีดเลยดิ ครับ เราแต่งมีดเสร็จแล้วก็ไปลองมีดกันเลยครับ
ต้องคิดมันแล้ว
โอ้ คมใช้ได้เลย โอ้ สุดยอด สุดยอด นี่เจ้าของช่อง JCB ซิ่งนะครับ กรีดยางนะครับ นี่ผมกำลังถ่าย <coughs> ช่องของ JCB ซิ่งอยู่นะครับ มาดู JCB ซิ่งนะครับ กรีดยางนะครับ ฝีมือใช้ได้นะครับ ถ่ายทำโดย ชายหลังเขาบ้านปลายคลองปิกครับ
ที่ได้มาครับ
โอ้ ฝีมือครับ เอียงมีดหน่อย เอียงมีดหน่อยพี่ ยางเขาเอียงมีด <laughs> พี่ไปเล่นตั้งตรงๆ มันก็กินหน้ายางครับ เอ๊ะ กรีดยางมากี่ปีแล้วนี่ ยังต้องให้สอนอีก เออ แข่งอีกนิด มันของเขาถึงไม้แล้ว เขากรีดไม่ถึงไม้เลยนี่นะ ฝีมือครับ กดไลค์ให้เลย ใช้ได้ แจ๋ว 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 ตอนนี้พี่มินกรีดไปก่อนแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ เออ พี่มิน โอ้
น้ำยางไม่ค่อยมีเลย ไปไหนหมดน้ำยางตัวนี้
เป็นอย่างเงี้ย ยางใช้สารเร่งน้ำยาง มันก็จะเป็นอาการอย่างเงี้ย ตัวนี้เป็น 1,600 เอา โอ้ น้ำยางไม่ค่อยไหล น้ำยางไหลช้ามากครับท่านผู้ชม เนี่ยครับผลเสียของการใช้สารเร่งน้ำยางนะครับ ไปแล้ว เมียพี่มิน ดูละครแล้วหัวเราะคนเดียว
คิดได้ไหมบ้าง
ใช้ได้แล้ว
คิดได้ไหม
นี่ได้ยังจบคลิปได้ยังเนี่ย
เดี๋ยว ให้พี่มินลองดูก่อนนี่ตัดได้ไหม ใช้ได้ไหมพี่มิน
ครับ
ลองดู
เอาเล่มหนึ่งออกมา
ตามพี่มินไปลองดูมีด เรา แต่งให้แล้วเมื่อกี้ ตัดดีไหม
ครับ
งั้นพี่ไปนอนพี่ให้มีดมันตัด
คนทำเป็นแป๊บเดียวบ้างนะ
อุ้ยผมก็ทำ <laughs> เห็นใน YouTube เห็นเขาทำกันผมก็ แกล้งๆทำตามเขา
ไม่ค่อยจะคมเท่าไหร่พี่
คมเยอะเดียวเปอร์เซ็นต์ไม่มี
มีกริดสวยนี่
มันคมมีดดีใช่ไหม
ครับ แม่ถึงบอกนั่นหลับตา
หลับตากรีดได้เลย โอ้ ไม่ใช่มีดมันไม่คมเปลือกมันนืดๆนะ เปลือกมันยามันท่า หน้าอย่าง
ครับ
มันทายาอย่างนี้เนาะ
ครับ
เปลือกมันจะหนืด
ๆถ้ามันไม่ออก เปลือกมัน อ่อนอีก
พี่เกดึงโอ้ สุดยอด นี่ถ้าตะแคงเยอะกว่านี้มันก็ ออกข้างเนาะ นี่มาเดินเกะกะเขาหรือเปล่าเราไม่รู้ <laughs>
มาไง
โอ้โห ตัดเร็วเลยเนาะ
ไม่เหมือนเมื่อกี้
ไม่เหมือนเมื่อกี้นะ โอ้ย ไม่คมได้ไงพี่ หินหักเลย ดูวิธีการจอกกรีดยางในจอกนะครับ โอ้ เร็วเหมือนกันครับ ถ้าตัดตะแคงอย่างนี้ต้องให้หูมีดมันบางๆ อย่างนี้
ครับ
ถ้าหนาๆ มันตัดไม่เข้า มันกรีดไม่เข้า แต่ที่หินลับมีดนั้นคมมีดไม่ร่วงเลย ไม่ต้องเช็ดเลย
ปอกข้าอังเกย ตายอังก็ได้
มอมอแปลว่าอะไร
อัด ครับ
มอมอแปลว่าอะไร
ผมบอกกับเขา ตายอังก็แล้ว ตัด
ยางหน้ามันซ้ำอย่างนี้ มัน ถ้าตามีดมันเล็กๆ มันเลี้ยวง่ายเนาะ
ครับ
ถ้ามีดใหม่ๆ นี่กรีดยากผมว่า มีดใหม่ๆ นี่ต้องกรีดยางอ่อนๆ เนาะ
ฮะ
โอ้ น้ำยางไหลดีครับ ต้นนี้เต็มจอกนะครับ ล้น ขอลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับ 20 นาทีแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ